นักชิมนักกินทั้งหลาย ไปงานวัยรุ่นตั้งตัว ชวนไปบุกโซนกินทั่วกรุง ที่ฮ7ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี จะได้พบร้านอาหารชั้นนำกว่า 50 ร้านนำสุดยอดอาหารอร่อยมาให้ชิมพร้อมกับมีดีลพิเศษ และจำหน่าย Voucher สามารถนำไปใช้บริการได้ที่ร้าน รับส่วนลด 20-30%และของแถมโปรโมชั่นมากมาย กินแก้มตุ่ยไปเดินชมและชิมมาแล้วรู้สึกเพลิดเพลินเป็นอย่างมาก ให้ชิมขนมจีนน้ำยาต่างๆ จากบ้านไร่ไออรุณ แวะร้านเนื้อแท้และ Codesom ติดใจร้านเนื้อแคมป์ไฟ มีทั้งเมนูเนื้อและหมูให้เลือกชิมเลือกกินกันอย่างอร่อยอร่อย งานนี้ The Cat ร้าน Catering รับจัดเลี้ยงต่างๆ ก็มาด้วย อีกร้านที่ติดใจก็คือไอศกรีม Molly Ally รสชาติหวานมันกำลังดีอร่อยมากๆ การจัดงานได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมาก เข้ามาร่วมชมงานกันอย่างคึกคัก ส่วนใหญ่เป็นนักกินนักชิมที่มีร้านประจำและต้องการจะมาซื้อ Voucher เพื่อรับส่วนลดในราคาพิเศษ ร้านนี้ร้าน catering จัดเลี้ยง ร้านนี้ Renga Sukiyaki ไปพบกับความคุ้มค่าและรับดีลส่วนลดพิเศษต่างๆ ได้ที่งานวัยรุ่นตั้งตัว โซนกินทั่วกรุงตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 15 กันยายน 2567 ยังมีร้านอร่อยชื่อดังให้ชิมอีกมากมายแล้วพบกัน กินทั่วกรุง